สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีพี่ปุ้มครับ
สวัสดี Pukaii ด้วยนะคะ มากลับมาอีกครั้งหนึ่งกับ Sport Outcast นะคะ คุยกีฬานอกกรอบกับ Pukaii แล้วก็ปุ้มค่ะ
วันนี้ก็ Record Outside the Studio ครับ เรามีเรื่องหลาย ๆ เรื่องที่คิดว่าน่าจะให้แรงบันดาลใจกับใครหลาย ๆ คนได้ครับ
อืมคือจริงๆเรื่องราวของโอลิมปิกเนี่ยโอ้เป็นช่วงที่แบบคนไทยดูติดตาม
ครับ
แล้วก็มีเรื่องให้คุยต่อเนื่องกันมาตลอดเลยนะ Pukaii
ใช่ ผมว่าการแข่งขันโอลิมปิกเนี่ยมันมีเรื่องราวที่สามารถสอนในชีวิตจริงของเราได้ในหลาย
อืมอืม
ๆ เรื่อง
อืมซึ่งวันนี้เราก็จะคุยแต่ว่าไม่ได้คุยเรื่องกีฬานะคุยเรื่องบุคคล
ครับ อืม
เออคุยเรื่องบุคคลอืม
ครับ คือเราเคยมี episode หนึ่งที่คุยเรื่องโค้ชของยูโดสองฝั่งเนาะญี่ปุ่นกับอีกคนหนึ่งที่เป็นเยอรมัน
ค่ะ อืม ค่ะ
แล้วสไตล์การโค้ชของเขาเนี่ย
ในการ handle นะ
ใช่ มันคือในแต่ละสถานการณ์ไม่เหมือนกัน
เออ
แต่อันเนี้ยมันเป็นสิ่งใหม่สำหรับคนไทยนิดหนึ่งในเรื่องเกี่ยวกับเรื่องการคุยว่าโค้ชเนี่ยควรจะไปใน
อืม
direction ไหน
อืม
คือถ้าถ้าให้ผมย้อนกลับไปตามความทรงจำที่ผมมีทั้งหมดตั้งแต่เป็นนักกีฬามาเนี่ย เราจะรู้จักแน่ๆคือโค้ชเช
อ่าชัดชัยเชตอนนั้นเป็นเกาหลีจนตอนนี้โค้ชเชเนี่ยเขาก็พูดว่าแบบผมดีใจในนามคนไทยผมทำได้แล้ว
ใช่ ครับ ครับ
พี่ปุ้มเจอแบบหลายครั้งมากนะที่อ่านข่าวด้วยกันตอนเย็นเนี่ยเขามาออกในรายการถกไม่เถียงเนาะคือพอโค้ชเชพูดอะไรอย่างนั้นเรารู้สึกว่าเออเราอินมากเขาแบบทำให้คนไทยในฐานะที่เขารู้สึกว่าเขารักประเทศไทยแล้วเขาก็รักกีฬานี้อ่ะ
ครับ ครับ นี่คือโค้ชเชนี่ย้อนกลับไปตั้งแต่
อืม
ผมติดทีมชาติครั้งแรกเขาเป็นโค้ชแล้วนะ
ตอนนั้นเลยเหรออืม
ใช่ ตั้งแต่ผมติดครั้งแรกตอน สองพันหนึ่ง
ค่ะ
ตอนนั้นเขาเป็นโค้ชแล้ว
อืม
อีกโค้ชหนึ่ง
ค่ะ
ที่คนไทยรู้จักกันดีเพราะว่าเป็นเขาเรียกว่ากีฬารวมใจคนทั้งประเทศเวลามีแข่ง
อืม เออเออเออ
คือวอลเลย์บอล
อ๋อโค้ชออส
โค้ชออสแน่นอน
อืม
และที่ตอนนี้มีข่าวว่าอาจจะกลับมาคุมทีมใหม่ด้วยนะ
กลับมาอีกครั้งหนึ่ง
อืม
เฮ้ยไม่เห็นว่าเออได้แล้วเดี๋ยวรอดูข่าวอ่ะรอฟังข่าวกันก็แล้วกัน
ตามข่าวในวันนี้นะ ไม่รู้ว่าจริงเท็จว่าจะเป็นยังไงนะครับแต่ว่าผมว่าสองคนนี้เรามีสื่อสัมภาษณ์เยอะมากเรารู้จักกันดีแล้ว
ค่ะ อืม อืม
แต่โค้ชที่มาแรงมาแรง
มาแรงมาแรงมาแรง
ในโอลิมปิกครั้งนี้สำหรับผมเลยอ่ะคือโค้ชพี่เป้
โค้ชพี่เป้
โค้ชพี่เป้
หรือโค้ชเป้นั่นเอง
ใช่แห่งบ้านทองหยอด
คือ ทั่วไปอาจจะเรียกว่าโค้ชเป้แต่ว่า
ครับผม
Pukaii เรียกโค้ชพี่เป้นี่คือคือยังไงคุณมีความสนิทสนมคุ้นเคยระดับหนึ่งไหม
ในวันที่ผมติดทีมชาติเนี่ยพี่เป้ก็เป็นทีมชาติอยู่
อ๋อ อ๋อเป็นนักกีฬาเหมือนกัน
เป็นนักกีฬาแบดชายคู่
ค่ะ
ของแบดมินตัน
อืม
แล้วก็เจอกันตั้งแต่ผมเจอตั้งแต่เขาก็เห็นผมเป็นน้องผมเด็กน้อยอะตั้งแต่อายุสองปีสองพันหนึ่งแต่เขาติดทีมชาติก่อนผมนะ
อืม
แล้ววันหนึ่งเขาไม่ใช่วันหนึ่งอะวันนี้เขากลายมาเป็นโค้ชที่แบบทำนักกีฬาประสบความสำเร็จได้เป็นแชมป์โลกมาสองคนแล้วนะ
อืมถูกต้องเลย
คือ สามารถส่งต่อความสำเร็จจากคนแรกมาสู่คนที่สองได้แล้วและที่สำคัญคือครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่แบดมินตันไทย
อืม อืมอืม
ได้เหรียญ
อืม
คือมันมีปี สองพันสี่ ปีที่ผมไปเนี่ย
ค่ะ
มีพี่แมนเป็นคนแรก
อืม
ที่เข้าชิงทองแดงแต่ครั้งนั้นเสียเสียท่าไปนิดนึง
อืม
คือสูสีมากแต่คราวนี้วิวทำให้ทำให้แบบความฝันของทุกคนเป็นจริงแหละ
ก็คือเรียกว่าน้องวิวกุลวุฒินี่ตั้งแต่เอาชนะจีนได้
ครับ
ตอนนั้นหลายคนก็แบบเฮ้ยคือฮาแล้ว แล้วก็หลุดเข้าไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย
ใช่
จนอ่านเรื่องความสามารถของน้องวิว หรือว่าแบบความน่ารักก็ดี ความอะไรก็ดีเรื่องราว
ใช่
เชื่อว่าหลายคนรู้อยู่แล้ว
ครับ
แต่ว่าอ่ะถ้าเกิดว่าปูไข่พูดถึงโค้ชพี่เป้เนี่ย คิดว่ายังไง
คือผมขอเล่ารายละเอียดนี้ก่อน
เออ
คือผมอะจะสนิทกับทีมชาติแบดมินตันในยุคของผมและหลังจากนั้นเล็กน้อย
อืม
ก็คือผมจะเริ่มรู้จักกลุ่มแรกเลยก็มือพี่เป้พี่เต่า
ค่ะ
แล้วก็พี่ส้มสลาลีเนาะ
อืม
เป็นยุคผมเสร็จปุ๊บหลังจากนั้นก็จะมีท็อปภควัตที่ตอนนี้ก็เป็นโค้ชแล้วเหมือนกัน
อืม
เอ่อมี ขออนุญาตเรียกไอ้ดัก
ฮะ
เป็นเพื่อนผมที่เป็นทีมชาติเก่า <laughs> ผมจำชื่อจริงเขาไม่ได้
คุณ เขาเขาเขาระดับนักกีฬาทีมชาติเลยคุณก็ทีมชาติเหมือนกัน
เอาคุณดักคุณดักเพื่อนรักอ่า
เออ เออเออ เออ
อีกหนึ่งคนและหลังจากนั้นก็จะมีน้องๆในวงการแบดเนี่ยครับที่ได้เจอกันตามงานกีฬาบ้างตามอะไรพวกนี้ที่เป็นโค้ชทีมชาติก็มีน้องไอซ์มีอะไรเงี้ยครับ
อืม
แล้วผมรู้สึกว่าสิ่งหนึ่งเลยเนี่ยของทีมแบดมินตันไทยอ่ะในสมัยก่อนนะครับ คือความผูกพันที่ ซ้อมกันคนละที่นะแต่รู้จักกันหมด
อืม
มันจะมีช่วงหนึ่งเขาเรียกว่าผึ้งแตกรังคือตอนแรกเขาซ้อมด้วยกันหมดอยู่ที่สมาคม
อ่า
แต่เหตุอันใดการบริหารต่างๆทำให้เขาต้องแยกย้ายแตกกระจายไปเลย
แตกไป แตกเหมือนเพิ่งแตกต่างเลยฮึ่ม
ใช่ แต่ก็ยังเป็นเพื่อนกันอยู่รักกันอยู่เป็นพี่น้องกันอยู่แล้วก็ทุกวันนี้เขาก็ยังช่วยเหลือกันอยู่
เออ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  อืม อืม
แล้วก็ พยายามผลักดันให้กีฬาเนี่ยมันไปข้างหน้าได้อย่างเยอะที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้
อืม ค่ะ
คราวนี้ คือผมเห็นพี่เป้ในวัยที่เป็นนักกีฬานะ
อืม
เก่งมาก
อืม
พี่เต่าเก่งมากพี่ส้มเก่งมากแล้วพอมาวันเนี้ยมันผลัดใบอะพี่ มันใช้คำว่าผลัดใบได้จริงๆนะก็เป็นน้องเมย์ถูกไหมที่บ้านทองหยอดปลุกปั้นมา
เออ ค่ะ
จนทำให้การตีแบดเนี่ย fever ขึ้นมาเลย
คือตอนน้องเมย์เนี่ยก็ fever แล้วระดับหนึ่งนะ
ใช่
คือทุกคนก็พูดถึงหลายคนก็ส่งลูกส่งหลานไปเรียนแบดนะแบบนั้นแบบนี้ระดับหนึ่งแล้วนะ
ครับ ใช่
พอมาแบบถึงน้องวิวอย่างเงี้ย โอ้โห พี่ปุ้มว่าอีกเพียบอ่ะ
นี่คือ inspiration สุดๆเลยว่า
อืม
เขาสามารถส่งต่อความสำเร็จโดยการใช้ประสบการณ์ชีวิตของการที่เรียนรู้จากโค้ชของเขาเองของพี่เป้ในสมัยก่อนก็ต้องมีโค้ชถูกไหมครับ
ค่ะ
มาวันนี้ดึงน้องๆต่างๆมาช่วยเป็นโค้ชตัวเองก็ยังเป็นโค้ชอยู่และสามารถทำให้นักกีฬาไทยเนี่ยไปได้ไกลกว่าเดิม
อืม
คือการที่นักกีฬาไทยตอนนี้ได้แชมป์เมเจอร์ของแบดมินตันอ่ะ มันเป็นเรื่องปกติประจำปีไปแล้วอะ
อืมอืม
ซึ่งซึ่งซึ่งมันดีมากสำหรับการพัฒนาของกีฬาซึ่ง
อืม
ในประเทศไทยแทบจะไม่มีเลยนะกีฬาที่สามารถพัฒนาได้ต่อเนื่องขนาดนี้
อืม อืม
แต่ผมอะไปชอบคำพูดเขาตอนที่แข่งกับวิกเตอร์
ค่ะ
มากเลยอะ
อืม
คือที่เขาบอกว่า ไม่ต้องเครียด
เออ
ขอพูดเป็นภาษาผมแล้วกันเนอะ
อืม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 
ไม่ต้องไปเครียดอ่ะ เขาคือสุดยอด
อืม
เอาประสบการณ์เอาวันเนี้ยที่ได้เล่นกับเขาเนี่ยเก็บมาเป็นความรู้แล้วกลับมาใช้
อืม
มันเป็นประโยชน์ คือ ในมุมผมอะ
เออ
นั่นรอบชิงเหรียญทองอะพี่ก็จะว่า
นั่นคือชิงเหรียญทองนั่นเขาแบบแต่ว่าวิกเตอร์นั่นคือเขาอันดับสองใช่ไหมอันดับสองของโลกคือแล้วช่วงนั้นเป็นช่วงที่เป็นเป็นพักใช่ไหมเหมือนเป็นเบรกอย่างเงี้ยนอกจากคำพูดที่ปูไข่เห็นแล้วว่าพี่ปุ้มแบบสังเกตพวกอากัปกิริยาของโค้ชเป้เนี่ยล้วงกระเป๋าและสีหน้าคือยิ้มยิ้มคือไม่ได้มีความกดดัน
ใช่ ครับ อืม
ไม่ได้พุชอะไรใส่ไปที่น้องวิวเลยอ่ะ
คือผมเชื่อว่าวิวอะเครียดมากอยู่แล้วอ่ะเราเราดูเกมวันนั้นเราพูดกันตามตรงเราเป็นรองเลยนะ
เออ อืม
เราไม่ได้สูสีเราเป็นรอง
อืม
ในในในที่นี้หมายถึงว่าเขาจับทางเราได้
ค่ะ
เราจับทางเขาได้นะแต่วันนั้นเขาก็แก้เกมมาดี
อืม
หมายถึงว่ารอบก่อนนั้นนะที่เขาเจอกับทีมอินเดีย
อืม
เราก็รู้แล้วว่าเอ๊ะจุดอ่อนอยู่ตรงนี้แก้เฉย
เออ
กลับมาแก้ได้ของตัวเองได้เฉย
อืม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 ทำได้
แล้วมันไม่มีความกดดันจากโค้ชอะผมว่าข้อดีตรงนี้มันหมายถึงว่าเนี่ยมันคือการเป็นโค้ชรุ่นใหม่
อืม
คือหลายๆครั้งเรายังยึดติดกับการที่ว่าโค้ชเนี่ยจะต้องพุชนักกีฬากดดันนักกีฬากดดันพี่มันมีเขาเรียกจุดแตกนะคือถ้าเป็นภาษาทางกีฬาเลยครับเขาจะเรียกการกดดันพวกนี้ว่า
เออ ค่ะ
invert U invert U ก็คือเป็นรูปโค้งนี้
อืม
เมื่อมันไปสูงถึงระดับหนึ่งแล้วเนี่ย
อืม
ต่อให้เป็นนักกีฬา elite ปุ๊บอะแต่ถ้ายังดันต่อไปอีกเนี่ยจะตกรั่วทางนี้เลยครับพี่
เหมือนเป็นรูปตัวยูคว่ำ
ใช่
เหมือนเป็นกราฟตัวยูคว่ำพอขึ้นขึ้นขึ้นไป
ใช่ เราจะตกเลยทันทีซึ่ง invert U เนี่ยมันไม่ได้กว้างมากด้วยพี่มันหมายถึงมันขึ้นนิดเดียวแล้วมันก็ตกเลยเพราะว่า pressure ในสนามมันก็เยอะมากแล้ว
อืม
หนึ่งวันพันเหตุการณ์มีเรื่องที่ต้องคิดอยู่แล้ว
เออหนึ่งวันพันเหตุการณ์อืม
ยังมีเสียงข้างสนามมากดดันอีกเนี่ย
อืม
บางครั้งเสียงนั้นอาจจะไม่จำเป็นก็ได้
อืม
อันนี้มันก็ขึ้นอยู่กับว่า เรารู้จักนักกีฬาโค้ชรู้จักนักกีฬาดีแค่ไหน
อืม
แต่ผมอะมาเห็นในคอมเมนต์ในประเทศไทยอะส่วนมากชื่นชม
อ่าที่ที่ที่โค้ชเป้พูดแล้วก็มองว่าแบบนี่คือโอกาส ไปทดลองไปทดลองทำอะไรเลยถ้าไม่ทำถ้าไม่ไปทดลองครั้งเนี้ยไม่มีโอกาสมาลองอะไรแบบนี้แล้วนะ
ใช่ ซึ่งถูกที่สุดเลยอะ
เออปูไข่คิดว่าไงถูกที่ถูกเวลา
คือ ถ้าเราไม่ทดลองอะไรใหม่ๆเราจะไม่มีวันรู้เลยว่ามันจะได้ผลหรือเปล่าเพราะว่าในวันนั้นอะเกมที่เราพยายามทำกันอยู่เนี่ยมันไม่ได้ผลแล้วอะ
ค่ะ
แต่ถ้าเรายังไม่ออกจากกรอบเดิมอยู่อีกอะมันไปต่อไม่ได้แล้วอะพี่
ผลมันจะเป็นยังไงผลมันก็เหมือนเดิมแต่ถ้าเกิดเราลองอย่างเงี้ยมันอาจจะมีแบบเฮ้ยมันอาจจะให้ผลอีกมุมหนึ่งก็เป็นได้
ใช่ ใช่แล้วมันเป็นโอกาสครั้งเดียวจริงๆอะที่แบบในระดับนี้ใน
เออเออ
มัน มัน โอเค ถ้าเรานำนำอยู่เยอะๆเราอาจจะต้องอยู่ในกรอบเล็กน้อย
อืม ค่ะ
แต่นี่คือเราตามเยอะมากเลยพี่
อืม
แล้วเราก็ตีตื้นขึ้นมาได้ในระดับหนึ่งนะ
อืม
ซึ่งมันดีมากเลย แต่ผมมาเป็นอ่านคอมเมนต์อีก พวกที่เป็นนักกีฬาเก่า
เออ
หรือคนที่เคยเป็นโค้ชนักกีฬาเก่าๆ ในโซเชียลมีเดีย
ค่ะ
ออกมาบอกว่าผิดเวลาหรือเปล่า
หมายถึงว่าคำพูดที่โค้ชเป้พูดแบบนั้นกับน้องวิวเหรอ
ใช่ นี่มันเป็นการแข่งขันระดับโอลิมปิกที่จะชิงเหรียญทองนะ
อืม
มันมันเหมือนกับยอมแพ้แล้วหรือเปล่า
อ่าเขามองในมุมว่าต้องพุช
ต้อง push อีกต้องไปต่อ
ต้องดัน
ดันดันดันต่อไปเรื่อยๆ
อืม
อันเนี้ยในส่วนตัวผมอะผมอะไม่ค่อยเห็นด้วย
อืม
ในฐานะทั้งเป็นนักกีฬาและเคยเป็นโค้ชนะ
อืม อืม
ผมไม่ค่อยเห็นด้วย
อืม
ผมรู้สึกว่า วิทยาศาสตร์มันวันนี้มันมันบอกเราแล้วว่ามันจะมีคำว่า flow state ที่ผมเคยเล่าให้ฟังก็คือความไหลลื่นของการเป็นเล่นกีฬาตรงนั้นที่สมาธิอยู่กับสิ่งที่สำคัญที่สุดคือ
อืมอืม
relaxation คือมีความ relax ไม่มี pressure มากขนาดนั้น ทุกอย่างมันถึงไหลลื่นได้
เล่นกีฬาการแข่งขันรีแลกซ์ได้
ได้
อืม
แต่ว่าเป้าเรายังอยู่ที่เดิม เราไม่ได้เปลี่ยนโก
เออ
เราไม่ได้ยอมแพ้ แต่ว่ามันมีการปรับเปลี่ยนตลอดเวลา กีฬาคือการปรับเปลี่ยนตลอดเวลา
อืม
แต่คราวเนี้ยโค้ชสมัยก่อนก็จะแบบ push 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 ซึ่งถ้าฟังจากคำสัมภาษณ์พี่เป้หลังจากจบเกมก็บอกว่าเคยทำแล้วไง
ค่ะ
สมัยก่อนเคยทำแล้ว
อืม
มันไม่ได้ส่งผลดีในระยะยาว
อืม
ในบางเกมมันอาจจะได้ผลอ่ะตีง่ายๆก็คือน้องเมย์เลย
ค่ะ
เคยกดดันมาก
เคยพุชแบบนั้น
เคยกดดันมากแล้วก็เกิดความเครียด
อืม
อ่ะซึ่งมันไม่ไม่มีผลดีในระยะยาว
อืม
แต่อันนี้มันมันมันเราปรับเปลี่ยน เขาก็กำลังเรียนรู้ในการเป็นโค้ชระดับ การเป็นโค้ชระดับโลกไม่ง่ายนะพี่ <laughs> ถูกไหม
เออ เออ ใช่ไหม
นี่คือ
ไม่ใช่แบบง่าย
นักกีฬาคนที่สองที่เป็นแชมป์โลก คือสิ่งนี้มันจะส่งต่อไปเรื่อยๆกับวงการกีฬา แล้วก็น้องๆที่เป็นโค้ชหรือเพื่อนๆผมที่เป็นโค้ชเนี่ยก็จะได้เรียนรู้จากสิ่งนี้ด้วย
ๆอืม
ซึ่งมันดีมากเพราะอะไรไหมมันไม่ใช่โค้ชต่างชาติที่มาแล้วก็ไป
อันนี้เป็นคนไทย
ที่จะอยู่ตรงนี้และจะทำเรื่องตรงนี้ต่อไปเรื่อยๆ
อยู่ด้วยกัน
อันนี้มันคือสุดยอดแล้วครับ แต่ว่าผมว่าเสียงวิพากษ์วิจารณ์พวกนั้นอะบางทีอะฟังไว้ดีนะพี่
อืม
ก็จะได้กลับมาดูตัวเองว่า โอเคอ่ะอาจจะพุชได้อีกหน่อยนึง
เออ
หรือเปล่า
อืม
มันก็ขึ้นอยู่กับสถานการณ์ แต่ท้ายที่สุดแล้วผมว่าสิ่งเนี้ยมันทำให้เราเรียนรู้อย่างหนึ่งว่า ตอนเนี้ยจิตวิทยากับกีฬาเนี่ยของประเทศไทยได้พัฒนาแล้ว
อืม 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 แบบเดิมๆที่เคยใช้แบบที่แบบพุชแบบที่แบบเป็นตามตำรา มันอาจจะไม่ใช่แล้ว
มันมัน
มันเปลี่ยนไป
ตำรามันอาจจะเป็นดีของวันนั้น
เออ
วันนี้มันมีเรื่องใหม่เข้ามาแล้ว
อืม
มันอาจเหมือนตีความง่ายๆครับ คือโลกเราเปลี่ยนตลอดเวลาเนอะ
อืม
ถ้าวันนี้ ใครยังใช้สมุดหน้าเหลืองอยู่เนี่ย มันแทบจะเป็นไปไม่ได้แล้วอะ
พูดไปเด็กบางคนไม่รู้จักแล้วเนี่ยสมุดหน้าเหลืองเนี่ย
เออ ถูกไหมมันมันคือโลกมันเปลี่ยนนะครับเพราะฉะนั้นโค้ชก็ต้องเปลี่ยนโค้ชก็ต้องเรียนรู้เพิ่มเติม
ปรับตัว
ใช่ปรับตัวนักกีฬาก็เหมือนกัน
อืม
เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วการปรับเปลี่ยนแบบนี้ผมว่าเป็นเรื่องดีมากเลย เราควรจะเอาเนี้ยสิ่งนี้มันเป็น moment ประทับใจที่สุดของผมในโอลิมปิกสำหรับทีมไทยเลยนะเพราะผมรู้สึกว่าเอออันนี้แหละ
อืม
คือสิ่งที่ทำให้เห็นว่าทุกคนพร้อมจะเรียนรู้และพัฒนาต่อเนื่องอย่างจริงจังแล้วใกล้เคียงกับระดับสากลจริงๆแหละ
อืม แล้วสมมติพี่ปุ้มกำลังคิดอยู่สมมติว่าณ moment นั้นบางทีเนี่ยหน้างานบางทีมันคือการกดดันสมมติเป็นแนว push นะ push ไปเสร็จปุ๊บแต่ถ้าเกิดสมมติว่านักกีฬาเขา fail มาอย่างเงี้ย หลังจากนั้นอย่างเงี้ยเรื่องของการดูแลเยียวยาจิตใจอย่างเงี้ยโค้ชก็อาจจะเปลี่ยนแล้วก็แบบเหมือนไปช้อนอารมณ์ตรงนั้นน่ะหลังเกมก็ได้นะ
ใช่สำคัญมากคือนักกีฬาส่วนมากในในระดับโอลิมปิกนะผมผมพูดงี้ดีกว่า
เออ อืม
ไปเนี่ย มันผิดหวังแน่
อืม
มันมันผิดหวังง่ายเพราะว่ามันไม่ได้เหรียญง่ายๆอะพี่มันพังเลยนะครับหลังจากนั้นอะ
อืม อืม
ในในสมองโอเคกลับมาสัมภาษณ์กับทุกคนเราอาจจะยิ้มแย้มแจ่มใสดีใจ
อื ม
พี่แต่นักกีฬาไม่มีใครถูกสอนมาให้แพ้
โอ้ย Pukaii แล้วนี่ช่องเจ็ดสัมภาษณ์นักกีฬาพี่เห็นตั้งหลายคนน่ะ
ใช่ไหมเขายิ้มแย้มแจ่มใสป่ะพี่
เออ ใช่เขาก็ยิ้มโดยที่เราไม่รู้เขาก็บอกว่า เออ ยกน้ำหนักเนาะน้องผู้หญิงอะเขาก็บอกว่าก็ ก็เสียใจแล้วก็กดดันเพราะว่าวันนั้นเนี่ยเป็นคนสุดท้ายของทีมทีมยกน้ำหนักเนี่ยไปสี่คนได้เหรียญมาแล้วสาม
แปดสิบเอ็ดกิโล อืม
แล้ววันนั้นเนี่ยเขาเป็นคนไทยคนสุดท้ายที่จะแข่งอีกเขาก็รู้สึกว่าเออเขากดดันแล้วพี่ก็ดูคือที่บ้านก็ลุ้นแต่ก็คือแบบเขาก็คงทำเต็มที่แล้วแหละ
โอ้เขาทำดีสุดๆเลย
ใช้คำว่านักกีฬาแต่ละคนคือเป็นไปได้เลยที่เขาคิดพังได้เลยมันกลับมา
depress เป็นทุกคนนะนักกีฬาเนี่ยพี่
อืม
ทุกครั้งที่แพ้มา depress นะ
อืม
แต่เราแค่มีวิธีการบริหารจัดการของแต่ละคนไม่เหมือนกัน
ค่ะ อืม
แต่ว่าถามว่าน้องในมุมผม
อืม
น้องยกน้ำหนักคนนั้นอะคือผมเป็นคนเล่น
อืม
CrossFit เพราะฉะนั้นผมรู้ว่า
เออ
clean jerk snatch มันยากขนาดไหน
เออ
วันนั้นเขาทำได้ดีมากนะพี่
อืม
แต่สิ่งที่เขา express ออกมาคือเขาพยายามอย่างที่สุดแล้วคือความดีใจที่เขาพูดถึงกันเวลาสัมภาษณ์อ่ะ
อืม
คือดีใจที่สามารถได้ทำในสิ่งที่ดีที่สุดในวันนั้นที่เราจะทำได้แล้ว
อืม
นั่นคือแบบ winner ของเราแต่ว่าผลการแข่งขันมันก็เห็นชัดอะว่าโอเคเราไม่ได้เหรียญกลับมา
อืม อืม
มันก็มันพังนะพี่มัน fail มันแบบมันมันพินาศข้างในอะแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์
เพราะว่ากว่าจะไปถึงวันนั้นเนอะมันผ่านการ train ผ่านการฝึกฝนแล้วก็ทุ่มเทมา
เอางี้ดีกว่าผมเล่าเล่าให้พี่ฟังนี้ว่า
อืม
ที่หนึ่ง
อืม
จะไม่ค่อยรู้สึกอะไรมากจะรู้สึกดีใจอย่างเดียว
ค่ะ อืม
ที่สองเนี่ย คนทั่วไปที่ไม่ได้เป็นนักกีฬาจริงๆก็จะรู้สึกว่าดีใจก็ได้เหรียญเงินแล้วไง
เออ อืม
แต่ที่หนึ่งเนี่ยจะรู้สึกว่าอีกนิดเดียวก็ที่ที่ไอ้ที่สองเนี่ยจะรู้สึกว่าอีกนิดเดียวก็ที่หนึ่งแล้วนะ
อีกนิดนึงก็จะได้ละ
ความกดดันมันยังมีอยู่เลยนะพี่เฮ้ยทำไมเราพลาดแค่นี้วะทำไม
อืม อืม
ทำไม คือการเป็นที่สองของนักกีฬาเนี่ย แทบจะ ดีกว่าดีกว่าอันดับเดียวดีกว่าอ่ะผมพูดอย่างนี้ดีกว่าอันดับสี่
อืม
เพราะมันให้เหรียญถึงแค่สาม
อืม
ที่สามเนี่ยมันจะรู้สึกประมาณว่าโอ้ได้เหรียญแล้วเว้ย
อืม
แต่ที่สองเนี่ยอีกนิดเดียวเองอะ
ไม่เหมือนกันเลยนะ
อีกนิดเดียวเนี่ยคนละเรื่องเดียวกันเลยนะพี่คนละเรื่องแต่ที่สี่เนี่ย
ไม่เหมือนกันเลยนะ
เหมือนตกนรกทั้งเป็นนะพี่
โอ
แบบพี่แมนวันนั้นอะ
้ อืม
ผมกล้าพูดเลยข้างในพี่แมนคงดีใจแต่ก็คงรู้สึกเสียใจแบบนิดเดียวได้เหรียญนะ
จะได้เหรียญแล้ว
พี่นิดเดียวอะ
โอ้
เข้าใจปะ
ยปูไข่
คือถ้าเรามอง
นี่ฟังจากปากนักกีฬาเนาะ
เออมองจากความเป็นจริงตรงนี้จะเข้าใจเลยว่า ความกดดันของนักกีฬาในระดับสูงมากๆเนี่ย
ค่ะ
มันกดดันมากอยู่แล้วครับ
อืมอืม
เพราะฉะนั้นจริงๆโค้ชที่เก่งมากๆเนี่ยก็ต้องรู้จัก ผ่อน และดัน
อืม
ในเวลาที่เหมาะสม
อืม
แล้วแต่แต่อย่างพี่เป้เนี่ยจะชัดเจนแต่ผมว่ามันเป็นคือความบ้านเราในสมัยก่อนอะ คำว่า seniority มันสูงมากเลยอะพี่เข้าใจไหม
เออความอาวุโส
เออมันสูง พูดอะไรต้องทำตามมาเอางี้ดีกว่า
อย่างไงเราต้องแบบครับค่ะอย่างเดียว
แล้วคือเขาจะบ่นว่าอะไรเราก็ได้ทั้งนั้นอะแต่บางทีเขาไม่ได้ถามเราเลยว่า
อืมอืม
ไหวไหม
อืมอืมอืม
<laughs> ใช่ไหม คือโค้ชสมัยก่อนเป็นอย่างนี้จริงๆนะ
อืม
ผมว่ามันมันมัน มันจะส่วนมากผมเดาว่านักกีฬาหลายๆคนเนี่ยไม่ได้ไปต่อเนี่ยเพราะมันแตกก่อน
อืม
คือเราจะไปพูดกับผู้ใหญ่ก็ไม่ได้ใช่ไหมผู้ใหญ่สมัยก่อนเขาไม่รับฟังเลยนะพี่
อืม
อันนี้ไม่ได้ว่านะครับแต่มันเป็น culture เราจริงๆเราต้องยอมรับ
อ่าเป็น culture อ่ามองว่าเป็น culture แบบนั้น
เราเราต้องยอมรับว่า แค่มีคำถามเนี่ยก็ผิดแล้วนะ
อืม อาจจะไม่ใช่แค่กีฬานะบางทีอาจจะเป็นเรื่องของการเรียนการสอนอะไรใดๆอะไรก็ได้
อืม
จนถึงขนาดว่าแบบเฮ้ยเด็กจะยกมือถามก็ไม่กล้า
โดน make fun เลยกลายเป็นโง่
เออเออ
จริงพี่
เออ
พูดเรื่องนี้พูดได้เพราะอะไรรู้ไหมครับภาษาอังกฤษของคนยุคผมอะ
อืม อืม
ไม่เก่งกันเยอะนะ เพราะยกมือถาม
อืม
อาจารย์ make fun หาว่าโง่
อืม อืม จริงเนาะจริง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 เป็นไปได้
แล้วก็หัวเราะทั้งห้องเลยขาดความมั่นใจ
เออ
ไปต่อไม่ได้เลยคราวนี้ก็ไม่ตั้งใจเรียนเลยดีกว่าก็
อืมอืม
ถามก็ไม่ได้ผิด กลายเป็นเรื่องตลกของคนอื่นคืออาจจะสนุกเขาอะเคยถามว่าเด็กคนนั้นสนุกหรือเปล่า
อืม
ผมว่าผมว่าอันเนี้ยเรื่องเนี้ยมันแบบ พลิกมุมมองนิดเดียวอะ
อืม
ถ้าอาจารย์เก่งจริงอะ
อืม
ก็จะสามารถพูดในสิ่งที่เป็น positive และเด็กคนนั้นอาจจะชอบเรื่องนั้นไปเลยก็ได้
เออ มีผลสำคัญมากๆถ้าพูดถึงอาจารย์คือแบบถ้าอาจารย์ จับจุดได้แล้วเด็กรู้สึกว่าเอ้ยอยากจะเรียนกับอาจารย์คนนี้พี่ว่าวิชาไหนเด็กก็อยากเรียนยากแค่ไหนก็อยากเรียนก็เหมือนกับโค้ชนี่แหละถ้าเกิดปูไข่พูดอย่างเงี้ย เหมือนกับแต่ก่อน seniority ความเป็นผู้ใหญ่กว่ามันก็ทำยังไงอะ มาถึงแต่ว่ามาถึงวันเนี้ยเขาต้องปรับตัวแล้วอะ
ใช่
เออ
ตีความง่ายๆอย่างนี้เลยผมว่าคนที่ยังคิดว่าการกดดันอย่างเดียวเป็นสิ่งที่ดีอยู่อะเหมือนมันจะมีสุภาษิตหนึ่งผมไม่ชอบเลย
อืม
รักวัวให้ผูก
อืม
รักลูกให้ตี
อืม
ตีทำไมอะ ตีเรื่องอะไรก่อน <laughs> รักแล้วฟาด
เดี๋ยวเดี๋ยวเคยโดนตีเปล่าล่ะตอนเด็กอะ
โอ้ยโดนแต่แม่พ่อแม่ไม่ตี
อ้าวใครใครตีอะ
อาจารย์ที่โรงเรียนครูที่โรงเรียนผมไม่ลองเรียนโรงเรียนนั้นต่อเลยนะพี่ผมบอกเลย
หู
มีโอกาสออกปุ๊บผมออกทันที
จริงเหรอ
จริง
แต่ว่าพี่ก็โตมาด้วยไม้เรียวนะเอาแม่พี่ก็ตีนี่แหละ แบบนั้นแบบนี้แต่เรารู้สึกว่าเออแต่ณตอนเนี้ยมันเปลี่ยนไปแล้ว
เพื่อนในรุ่นผมไม่เห็นมีใครได้เป็นนักกีฬาอย่างผมเลย
อืมไม่ต้องตีผมก็ได้
เออไม่ต้องตีผมก็ได้ ทำไมอ่ะ
<laughs> เออทำไมต้องตีผม
ผมโดนงี้เลยนะพี่ผมเคยโดนเหมา อันนี้อันนี้เล่าขำๆนะมันผ่านมาแล้วแต่ผมว่าอันนี้มันเป็นประสบการณ์ที่ผมว่ามันเลวร้ายสำหรับผมนะ
เออเออเออ อืมอืม
คือ เพื่อนในห้องคุยกันเราก็คุยนิดหน่อย
อืม
อ่ะ มันจะมีครึ่งห้องหลังกับครึ่งห้องหน้าใช่ไหม
อืม
อาจารย์เดินเข้ามาอ้าววันนี้ขอเหมา ครึ่งห้องหน้าโดนตีหมดเพราะเสียงดังในห้อง
ฮะ
แปลว่าคนที่ไม่คุยก็โดนนะครับ
เออเพราะเหมา
เพราะเหมา
มีระบบเหมา
โดนไปยี่สิบทีก้นช้ำเลย
ต่อคนเหรอ
ใช่ เหมือนเขาระบายอารมณ์อ่ะ
โอ้ยแต่แล้ว
แล้วอ่ะวันรุ่งขึ้นหัวหมอเลยผมหัวหมอกับเพื่อนอีกคน
ย้ายไปนั่งหลัง
เฮ้ย นั่งหลังดีกว่าวะ อยู่ตรงกลางๆแม่งไม่ปลอดภัยแม่งไม่ปลอดภัยไปนั่งหลังกันสองคน
นี่เกือบเศร้าแล้วว่าฟังขำแล้วเนี่ยฮะ
มาวันนี้ขอเหมาครึ่งห้องหลังก็คืออยากตีทั้งห้องนั่นเองอะ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อน
พี่แล้วผมอะกับเพื่อนคนนั้นอะป่วยเลยนะ
อืม
เพราะซ้ำที่เดิม
อืม
เขาส่งต้องต้องส่งไปห้องพยาบาลอะ
ไม่แปลกไม่แปลกเพราะว่ามันมีข่าวเด็กโดนตีอย่างเงี้ยเป็นไข้เจ็บป่วยมันเป็นจริงๆ
คำถามคือการตีอันนั้นจะทำมันก็ไม่เห็นส่งผมให้ผมวันนี้เป็นนายกรัฐมนตรีเลยอะ
อืมช่วยพัฒนายังไง
เออมันยังไงเหรอครับมันดียังไง
อืมอืมอืม
อยากถามคำถามนี้มากมันดีตรงไหน
อืม
ไม่เห็นมีเลยอะ
อืม
แล้วมันมี อ่านนี้ตัวอย่างง่ายๆนะต่างชาติ เป็นตอนผมไปเรียนพาณิชย์แต่พาณิชย์ผมเป็นอินเตอร์ใช่ไหมครูสอน accounting ก็คือบัญชีเป็นคนสหรัฐอเมริกา
บัญชี อืม
แล้วตอนนั้นผมเริ่มติดทีมชาติครั้งแรก เดินมาหาผมเลยนะไม่ได้ห้ามเป็น
อืม
ประเทศยูเนี่ยมันไม่มีรัฐสวัสดิการ
ฮะ
การเป็นนักกีฬาเขาอธิบายเป็นเป็นฉากเป็นอันเป็นแบบ จบ career กีฬาแล้วทำมากิน
เหรออ้าว
พูดกับผมอย่างนี้เลยจริงๆเป็นครูอเมริกัน
ครูไม่ได้สนับสนุนเหรอหรือยังไงหรือครูมา เหมือนจะมาแนะแนวให้ฟังเหรอ
เขาก็ไม่รู้ว่าเราจะเก่งแค่ไหน
เออ
เขาก็มาพูดเลยไม่แต่เป็นครูประจำชั้นผม
อืม
คุยเลยแบบไม่ทำไมต้องตั้งใจเรียน
อืม
ประเทศนี้สำคัญที่สุดคือการศึกษาเพราะประเทศอยู่อย่างเป็น
อืม
developing
ประเทศพัฒนาอยู่
กำลังจะพัฒนาเพราะฉะนั้นการศึกษามันจะผลักดันให้ยูเนี่ยเปลี่ยนชีวิตได้
อืม
กีฬาเนี่ย ให้เป็น
รอง
ลดเป็นรองก่อนไหมพูดผมนี้
อืมเอาตอนนั้นใจเรารู้สึกยังไงเอาเฮ้ย
ฟังแล้วไปพูดแม่ไปคุยกับแม่
เออ
เขาพูดอย่างเงี้ยแม่
อืม
แม่ก็บอกจริงนะ
เออ
แต่หน้าที่เราก็คือถ้าอยากทำให้ได้ดีต้องทำให้ได้ดีทั้งสองอย่าง
อืม
แล้วก็พี่เชื่อไหมผมไปแข่งซีเกม ผมต้องลาไปแข่งถูกไหมเพราะซีเกมมันแข่งที่ต่างประเทศ
อืม ค่ะ
ผมไม่แข่งผมได้เหรียญทองกลับมา
อืม
สิ่งแรกที่อาจารย์เดินมาพูดผมพูดว่าอะไรป่ะ
อืมอืม
I'm sorry ขอโทษครับ
อ๋อ
พูดเลย
อืม
แต่ ความหมายต้องการเดิมนะชื่อริชาร์ด
อืม
ขอให้มาเรียนถ้าไม่เข้าใจตรงไหนเนี่ย มาถามมาได้ตลอดแต่ขอโทษที่วันนั้นพูดอย่างนั้นไปเพราะไม่มั่นใจในคุณภาพของอนาคต
อืม อืม
ถ้าเสี่ยงแล้วไม่ประสบความสำเร็จแต่วันนี้ยูโชว์ให้ไอเห็นแล้วว่ายูตั้งใจ
อืม แล้วครูมาขอ
พูดมาขอโทษเลย
ขอโทษ
เดินมาขอโทษวันแรกที่เข้าโรงเรียนเลยคำแรกเลยลืมไปแล้วด้วยซ้ำ
เออ
เดินมาขอโทษเลยจับมือขอโทษ
งงเลยไหมตอนนั้นอ่ะ
งง
เออ
กลับบ้านไปหาแม่แม่โรงเรียนนี้ไม่เคยตีผมสักครั้งเลยมีพูดขอโทษด้วย
เออ ถูกใจเลย
เออ
เออ
อยู่โรงเรียนนี้เลยไหมไม่ต้องไปต่อมหาลัยแล้ว
ผมโอเคผมอยากอยู่นี่แล้ว อืม
มันก็เปลี่ยนชีวิตผมเลยนะพี่มันก็ทำให้ผมรู้สึกว่าอ้าวก็ดีดิ
อืม
เรียนไม่ทันเพื่อนก็เดินไปหาอาจารย์ดิ
อืมอืมอืม
มันทำให้เราเดินเข้าหาเขามากขึ้นด้วยซ้ำอ่ะ
กล้าที่จะไปหา
ใช่
อืมแต่นั่นหมายความว่าสิ่งที่เขาบอกเนี่ยเป็นข้อมูลต่างๆเนี่ยมันเหมือนกับ เขาจากอเมริกาเนาะเราคือไทยอ่ะมันต่างกันมากเขามองว่าแบบเฮ้ยนักเรียนอ่ะนักเรียนของเขาในประเทศเนี้ยมันควรต้องเป็นยังไงอ่ะ
ใช่ ครับ ใช่
พอเขาคิดว่าเขาอาจจะประเมินเราต่ำเกินไปวันนั้นมาปุ๊บเขาก็ไม่ได้ say congratulation ก่อนนะแต่ say sorry
ใช่ใช่ใช่ sorry ก่อน
say sorry ก่อนอืม
ไม่ได้พูด congratulation สักคำ
อืมอืม
ไม่ได้แบบ
ดีใจด้วย
ไม่ไม่มีเลยแต่บอกว่าขอโทษขอโทษจริงๆแต่ตอนนี้เชื่อแล้วว่าตั้งใจ
โอ้ย
แค่นี้ก็น่ารักมากแล้วพี่
เด็กฟังแล้วก็ใช่เด็กฟังก็แบบเฮ้ยอาจารย์โอครับโอ้ สำหรับเราอย่างเงี้ยการที่ผู้ใหญ่จะมาพูดขอโทษกับเราอะแล้วยิ่งเป็นครูบาอาจารย์ยิ่งแบบเฮ้ยครูขอโทษเราทำไมถ้าครูไม่เหยียบเท้าเราอะไรอย่างเงี้ยเออนึกออกว่า
เออใช่ใช่มันแบบผมผมแค่ผมตั้งแต่วันนั้นนะมันเปลี่ยนทัศนคติในการเข้าหาผู้ใหญ่ของผมใหม่หมดเลยอะ
อืม
คือผมเดินหาก่อนอะ
ไม่ว่าจะไทยหรืออังกฤษเหรอ
ใช่เลยแต่ว่าถ้าเขาพูดเรื่องไม่ make sense นะผมจะผมอาจจะมีคำพูดที่อาจจะตรงไปตรงมาว่า
ค่ะ
ที่มหาลัยผมก็เคยผมก็จะพูดว่า ไม่ต้องดูผมหรอกครับ
อืม
ผมมาขอความช่วยเหลือ ถ้าผมไม่เดือดร้อนผมไม่มาขอหรอก
อืม
จริงๆผมรู้ว่าเวลาอาจารย์มีค่า แต่เนี่ยผมมาขอความช่วยเหลือดูผมไม่ทำให้ผมตั้งใจเรียนขึ้นหรอก
อืม
แต่ถ้าตอบคำถามผมตอนเนี้ยผมจะเรียนเก่งขึ้นแน่นอน
โอ้ย คุณย้อนถามอาจารย์แบบนี้ไปอีกคุณอาจจะสมัยใหม่นี่เกิด เกิดเร็วไปเอออาจจะแบบเป็นเด็กที่มีความคิดในยุคนี้เออ
ตั้งแต่นั้นมาอาจารย์คนนั้นนะ
อืม
ไม่เคยดุอะไรผมอีกเลย
อืม
แล้วเดินมาถามทุกครั้งเลยผมบอกว่าผมต้องตอนนั้นผมก็ยังแข่งเป็นทีมชาติอยู่
อืม
เพิ่งกลับมาจากโอลิมปิกผม catch up กับเพื่อนอยู่อ่ะมันไม่ทันอยู่แล้วพี่มันก็พยายามตามตามตามแล้วก็แบบ อาจารย์ก็เดินมาทุกคลาสเขารู้ว่าผมพยายามตั้งใจเรียนอ่ะเขาจะเดินมาถามว่า
อืม
วันนี้ทันไหม ทุกวัน
อืมเปลี่ยนไปนะ
มันมันผมก็เลยรู้สึกว่าบางทีอ่ะสิ่งที่มันเกิดขึ้นคือการสื่อสารมันไม่สองทาง
อืม
บางทีเรากลัวเราระวังเราทุกอย่างมากไปมันก็เลยมีมาจากอีกทางนึงซึ่งเขารู้สึกว่าเขาสามารถ
อืม
control เราได้เนาะ
อืม
ก็เลยแบบ อาจจะเป็น วัฒนธรรมเก่าที่วันนี้มันต้องเปลี่ยนแล้ว
เออถ้าพูดแบบนี้ถูกเลยคือ เหมือนแค่ครูอาจจะเข้าใจว่าเด็กทุกคนเหมือนกันสอนแบบเดียวกันแต่ตอนนี้ไม่ใช่เนาะหรือบางคนโตขึ้นอย่างเงี้ยมองว่าสื่อสารปูไข่พูดกับครูตรงๆว่าผมไม่ได้อะไรนะผมไม่ได้อะไรผมพยายามอยู่ขอความเห็นใจจากครูครูช่วยผมหน่อยรู้เรื่องปุ๊บหลังจากนั้นมันจูนกันติด
ใช่ ใช่ ใช่
อืม
คือดุทำไมก่อน
ค่ะ
ก่อนจะดุคนถามคำแรกก่อนดุทำไม มันคือดุทำไมครับผมก็ถามตรงๆอ่ะดุทำไมครับ การที่ผมไม่รู้นี่ผมผิดเหรอถ้าผมรู้ผมไม่มาเรียนแล้วนะ
นี่คุณโยกย้อนนะข้ามไม้บรรทัดไปยืนกลางแขนเลยไปเลย
เอาผมพูดเรื่องจริงถ้าผมรู้เรื่องผมไม่เรียนแล้วผมไม่เป็นคนสอนสิถูกไหมผมมาเรียนไงเพราะผมไม่รู้ อาจารย์จะดุผมทำไมครับ เขาถามแบบสั้นๆง่ายๆป่ะ
เออเออถูกก็เห็นด้วย
ก็เวลาหนึ่งชั่วโมงเนี่ยผมอาจจะไม่เป็นอัจฉริยะมากพอที่เข้าใจทุกอย่างที่อาจารย์สอน
อืม อืม
นอกเวลาขอแป๊บนึงขอไม่ทันจริงๆอธิบายผมหน่อยเถอะ
อืมอืม อืม
ได้โปรดแล้วสัญญาเลยนะถ้าอธิบายผมเข้าใจนะผมเป็นคนที่ฉลาดขึ้น
อืม อืม เออถูกแค่นั้นรู้เรื่องเลย
เออ
แต่พี่ว่าเดี๋ยวสมัยยุคสมัยนี้มันเปลี่ยนไปทุกๆอย่างมันคงปรับขึ้นแหละถ้าไม่ว่าจะเป็นนักเรียนหรือว่าอาจารย์เด็กถามมากขึ้นพูดตรงจุดมากขึ้นอาจารย์เข้าใจเด็กนักเรียนมากยิ่งขึ้น
ดี ดีขึ้น แต่ผมอยากให้ ทุกคนเชื่ออย่างนี้นะว่าวันหนึ่งมันจะดีขึ้นเรื่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆแน่นอนแต่ว่า
อืม ค่ะ
มันมีเรื่องหนึ่งที่อันนี้มันติดอยู่ข้างในหัวใจผมนิดนึง
อืม
คือประชากรประเทศไทยเนี่ยจะคิดว่ากรุงเทพคือประเทศไทย
อืม
มันไม่ใช่นะพี่
อืม
ประเทศไทยคือทั้งประเทศ
ทั้งหมด
เพราะฉะนั้น culture แบบนี้มันก็ยังมีใน
ต่างจังหวัด
ต่างจังหวัดที่ไกลๆที่แบบ อยากให้แบบ มันมันค่อยๆเปลี่ยนอ่ะค่อยๆส่งต่อค่อยๆส่งต่อความความรู้สึกดีๆ
ค่ะ อืม
ไปให้ ครบทั้งประเทศจริงๆอ่ะ
อืม โอ้ยถ้าพูดถึงเรื่องระบบการศึกษานี่คือยืดยาวเราอ่านข่าวทุกวันมันก็ไม่ไหวเข้าใจเลยเดี๋ยวจะเครียดไปมากกว่านี้เราต้องการจะแสร้งสร้างแรงบันดาลใจไม่ได้เหรอคะปูไข่
อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อ
เออ ทิ้งท้ายหน่อย
ทิ้งท้ายหน่อยผมก็อยากจะแค่ให้ทุกคนเนี่ยเปิดใจรับสิ่งใหม่ๆแล้วก็
ค่ะ
ยอมเข้าใจ
อืม
ในการสื่อสารของระหว่าง อีกฝั่งหนึ่งกับเรามากขึ้น
อืม อืม
มันน่าจะไปในทิศทางที่สวยหรูและ
เนาะ
ไปได้ไกลกว่าเดิมเหมือนที่
อืม
โค้ชเป้ยิ้มอย่างเดียวเลย
โอ้
ยิ้มอธิบายแต่อธิบายทุกลูกนะอธิบายรายละเอียดทุกลูกยิ้มแย้มแจ่มใส
อืม อืม
ส่งต่อพลังใจดีๆอ่ะ
ค่ะ
อันนี้มันเป็นภาพที่ชัดที่สุดว่าการส่งต่อพลังใจดีๆให้คนอีกคนหนึ่งอ่ะ
อืม
มันทำให้เขาพัฒนาไปได้จริงๆครับผม
มันเกิดขึ้นได้นะอ่ะ วันนี้หมดเวลาแล้ว ลาไปก่อนเท่านี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ